ครับวันนี้วันที่ 12 มกราคม 2564 พี่จอห์นเดียร์แห่งชัยรุ่งเรืองยนต์ 333 หรือจอห์นเดียร์ศรีสะเกษของเราครับ ก็ได้นำรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์รุ่น 3036E มาส่งมอบให้กับเจ้าของสวนทุเรียนนะครับ คุณสมัยสุยคำไฮแห่งสวนทุเรียนบ้านซำขี้เหล็กตำบลพลาน อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษนี่ฮะ ดูนะครับ ต้นทุเรียน สวย สวนทุเรียนภูเขาไฟ จังหวัดศรีสะเกษนะสวนทุเรียนเป็นแถวเป็นทิว แล้วก็มาด้วยนี่แหละครับ ยักษ์คะยักษ์เล็ก สีเขียวของเราจอห์นเดียร์เข้ามาบุกเบิกสวนทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษนะครับ ได้รับความไว้วางใจนับสิบสิบคัน ในพื้นที่สวนทุเรียนบ้านซำขี้เหล็กตำบลพานอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษของเราครับนะเห็นไกลๆแวบๆในทิวแถวสวนทุเรียนนี่แหละครับ 3036E จอห์นเดียร์แทรกเตอร์คุณภาพระดับโลก มาแล้วครับ อยู่ในระหว่างการทดสอบและส่งมอบรถให้กับพี่สมัยเจ้าของสวนทุเรียนบ้านซำขี้เหล็กต้นทุเรียนครับ ดินแดงครับ ดินแดง ดินแดง ทุเรียนภูเขาไฟ
ไอ้ไปได้เลย
ฮะ
ไอ้ลงไปได้ยังสองเข่าเนาะ
สองพ่อมันบ่ต้องเร่งแห้งแหน
มันบ่ได้เลี้ยงคือจังไอ้
แมน
ปอดรุ่นเก่าเนาะครับ
พวงมาลัย power full power 100%เบาหวิวครับ นิ่มมือ นี่ต้องให้ระดับเซียนเก่าเลยเนี่ยนะดิเนี่ย สุดยอดเลยครับ โอเคครับ พี่จอห์นเดียร์แห่งชัยรุ่งเรืองยนต์จอห์นเดียร์ศรีสะเกษก็ส่งมอบ 3036E ให้กับพี่สมัยสุยคำไฮนะครับ เจ้าของสวนทุเรียนบ้านซำขี้เหล็ก
ทำไมมีรูป
ไอ้แค่
ตำบลพานอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษเรานี่นะครับมีทั้งสวนทุเรียนสวนป่ามันสำปะหลัง
ลูกมาคางเบิ้ง ไปมีดเขาเฮี้ยงต้นหน่อยนึงโอ้ดึงอีกทีนี่เอาดึงก่อน
อ่อนซ่อนสวนทุเรียนเด้บาทนี้ขายแทรกเตอร์แล้วบาทนี้ก็สิมาซื้อทุเรียนกับเพื่อนแล้วบาทนี้ ขอได้รับความขอบคุณจากพี่จอห์นเดียร์อย่าลืมนะครับ ท่านที่สนใจโทรศัพท์มาสอบถามโปรโมชั่นต่างๆ รายละเอียดรถกับพี่จอห์นเดียร์ได้ที่ 094-531-5333 094-531-5333 โทรมาเลยครับ